สะท้อนเว้ย อุ้มหนึ่งออดฮ้องก็ได้ ใช่ครับ
อุ้ม 60 ขึ้นนี่หน่วยหนึ่งว่ะ
ไอ้ตัวนี้บ่แม่นมันก็สิได้เกือบตันอยู่บ่ฮึ
ตันกว่า
เนาะ อุ้มหนึ่งออดดังน่ะเนาะ อุ้มออดดังนั่น
หาที่ได้มันได้ 41 สอบ
ขี้ไก่บ่ครับ
ตากแห้งแล้ว เขาก็สอบขี้ไก่พร้อม
ของพ่อบ่นี่ นาพ่อบ่นี่
บ่ ยังบ่หลายดอก
ฮะ
ออก เที่ยวออก เที่ยวไปหัน โอ้ คือได้หลายอยู่ว่ะ เขาอุ้มหนึ่งบ่น้อยเด้ พออยู่เด้ 40 สอบเด้
30 กว่า
38
ขี้ไก่เนาะ
ยังบ่หลายดอก เพราะมันขี้ไก่เด้
สอบอันนั้นเฮานั่นบ่
เออ สอบเฮา
สอบ
อ๋อ สอบไป 35 36
สอบเข้านั่น
เออ บ่เสีย เอาล่ะ ครับเดี๋ยว